ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือลูกสำโรงนะครับ ก็ในแต่ละภูมิภาคก็อาจจะเรียกต่างกันไปนะครับ ผมก็เคยได้ยินมาว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าลูกสำโรงมันสามารถนำมาจุดไฟได้นะครับ ผมก็ อยากจะลองเอามาจุดดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะจุดไฟได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาทำดูกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือลูกสำโรงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาจุดดูเลยนะครับว่ามันสามารถที่จะจุดไฟได้หรือเปล่านะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราจุดมันไม่ติดนะครับผมก็เลยเอามาผ่าดูนะครับ ผมก็ผ่าออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้มีดอะ แงะ ไอ้ตรงเนื้อของมันนะครับ แงะเนื้อมันออกนะครับแล้วก็เอามาปั้นนะครับ ก็จะมาลองจุดดูใหม่นะครับ เหมือนจะติดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ติดแล้วครับ ท่านผู้ชม ติดจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับเหมือนที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกเอาไว้เลยนะครับ มันสามารถนำไปจุดไฟได้นะครับแต่ว่าเราต้องเราต้องผ่าออกนะครับเราต้องใช้เนื้อของมันนะครับ เราจะไม่สามารถจุดทั้งเปลือกได้นะครับ ต้องผ่ามันออกนะครับแล้วก็เอามีดอะ แกะเนื้อมันออกนะครับแล้วก็นำมาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เพราะในเนื้อมันก็จะมี น้ำมันอยู่นะครับ ซึ่งก็สามารถโอ้โห ติดดีเลยครับเนี่ยอยู่ได้นานด้วยนะครับ ก็ ใครจะเอามาประยุกต์ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ในการให้แสงสว่างหรือว่า เอาไปทำเชื้อเพลิงตะเกียงนะครับก็ สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะครับ นี่ครับ ติดไฟแล้วติดทนนานด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับ ลูกสำโรงนะครับ แถวบ้านผมนี่ก็มีเยอะเลยครับ ก็เพิ่งจะได้ ใช้ประโยชน์ก็วันนี้แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆผมก็จะมานำเสนอใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ